จีนคอลลี่วิศวกรซึ่งดูแลการสอบสวนของรัฐบาลกลางในเรื่องการถล่มของตึก World Trade Center พร้อมที่จะเปิดเผยผลการค้นพบของเขา เขาจัดตั้งทีมเก็บรวบรวมข้อมูลประกอบด้วยวิศวกรโครงสร้างชั้นนำของประเทศและผู้เชี่ยวชาญเรื่องการป้องกันไฟ เป็นเวลาหกเดือนพวกเขาทำงานเพื่อเข้าใจขั้นตอนของการล้มเหลวทางกลไกที่ทำให้ตึกล้มลง การสืบสวนของพวกเขารวมถึงการตรวจสอบเสาเหล็กของตึกซึ่งถูกนำมาที่กองขยะอย่างละเอียด
สิ่งหนึ่งที่เราสนใจก็คือระบุว่าไฟร้อนแค่ไหนในตึกก่อนที่มันจะถล่มลงมา วิธีระบุก็คือการหาชิ้นของเหล็กซึ่งเกี่ยวข้องกับไฟนั้นแต่ว่าไม่เสียหายต่อไป โดยไฟที่เกิดขึ้นหลังจากการถล่มลงมา
แต่การหาเหล็กชิ้นที่ถูกต้องต้องอาศัยงานนักสืบ เบาะแสมาจากคนงานก่อสร้างดั้งเดิมซึ่งจดรหัสเหล็กทุกชิ้นที่พวกเขายกขึ้นสู่ตำแหน่งบนอาคาร และจดตำแหน่งของมันบนโครงสร้าง กระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่มันถูกทำอย่างตั้งใจเป็นพิเศษที่ World Trade Center
เหล็กทุกชิ้นจะมีหมายเลขประทับอยู่แสดงถึงตำแหน่งที่มันอยู่ในอาคาร
ทีมของคอลลี่ตรวจสอบเหล็กทุกชิ้นด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูโครงสร้างอย่างละเอียดของมัน
ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโลหะสามารถมองดูแล้วก็บอกเราได้มากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันในกองไฟ
ในการศึกษาความผิดปกติในโครงสร้างละเอียดของเหล็ก ผู้สืบสวนระบุว่าโลหะร้อนแค่ไหนและเรียนรู้ว่าส่วนไหนของเสาเหล็กที่ตกลงมาก่อน การสืบสวนของคอลลี่ผสมผสานข้อมูลนี้กับการวิเคราะห์การถล่มของตึกด้วยสายตา พวกเขาระบุว่าแม้ว่าเครื่องบินจะเดินทางด้วยความเร็วที่ต่างกันและชนในระดับที่ต่างกัน การชนของเครื่องบินเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ตึกถล่มลงมาได้ แต่ความเสียหายที่เกิดจากการชนผสมผสานกับผลของไฟเป็นสาเหตุสองอย่าง ผู้สืบสวนยังค้นพบจุดอ่อนที่ไม่คาดคิดในการกันไฟของอาคาร ชั้นของอาคารถูกรองรับด้วยคานเหล็กโปร่งน้ำหนักเบาซึ่งรองรับแต่ละชั้นอยู่ คานเหล่านี้จะถูกพ่นทับด้วยสารกันไฟ แต่ในสถานการณ์ที่ผิดธรรมดาอย่างวันที่ สิบเอ็ด กันยายน การป้องกันไฟแบบนั้นไม่ดีพอ ทีมของคอลลี่เชื่อว่าการชนของเครื่องบินทำให้การป้องกันนี้หมดสภาพทำให้เหล็กเผชิญกับไฟได้โดยตรง
เมื่อเครื่องบินพุ่งเข้าชน เราก็เชื่อว่าสารกันไฟก็ถูกทำลายไปเมื่อถูกชนโดยวัตถุที่พุ่งเร็วขนาดนั้นหรือว่าด้วยแรงขนาดนั้น ก็เป็นการยากที่จะให้ของบางอย่างติดอยู่กับอย่างอื่น
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในเหตุการณ์นี้ก็คือแรงกระแทกอย่างมหาศาล แล้วก็การระเบิดโดยทันทีหลังจากการชน อาจจะทำลายระบบป้องกันไฟทั้งหมดที่มีอยู่ทำให้เหล็กไม่มีเครื่องปกป้องในบริเวณที่เกิดระเบิดขึ้นมานะครับ
เมื่อพบกับความร้อนสูงคานรองพื้นยุบลงไปจากจุดเชื่อมต่อของมัน และทำให้ตึกถล่มลงทีละชั้นทีละชั้นลงไปข้างล่าง
หน้าที่หลักของคานรองพื้นก็คือการรักษาน้ำหนักของตัวเอง บวกกับอุปกรณ์สำนักงานและของอะไรก็ตามที่อยู่บนชั้นนั้น มันมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะรองรับเสาไม่ให้เคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง หากคุณตัดการค้ำยันของเสา คุณก็จะทำให้ความแข็งแกร่งของมันนั้นลดลง
เมื่อเสาที่อ่อนตัวยุบลงตึกก็ไม่มีทางรอด